สวัสดีค่ะ มาพ้อกับยายบุ๋มคือเก่าพี่น้อง สิพากินตำกล้วยรอบดึกพี่น้อง ตำกล้วยแซ่บแซ่บกล้วยตานีใส่อีปูจักหน่อย ใส่บักเขือคืนพี่น้อง ตำกล้วยพี่น้องมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากนำแซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง ผักก็บ่มีแนวหยังหลายดอกพี่น้อง ใบบักยมพี่น้อง ใบบักยมบ้านเฮา ใบมะยม ยอดอ่อนอ่อนพี่น้องนี่ยอดอ่อนอ่อนเลย กินกับใบบักยมตำกล้วยพี่น้อง เข้ากันบักอย่างคักพี่น้อง มาเว้าแล้วก็กินเลยพี่น้อง กล้วยนี่สิออกฝาดฝาดส้มส้มกินกับใบบักยมบักยมรสฝาดคือเก่า ก็คืนพี่น้อง โอ้ยน้ำลายเหี่ยแซ่บหลาย ใส่ตอนปลาแดกพร้อมเด้อพี่น้องปลาแดกอ่าปลาแดกปลานางฟ้าเนาะอื้อเว้าเพราะๆกันเด้ออืมแซ่บคักพี่น้อง <coughs> เพิ่นว่าให้กินตำกล้วยบ่ฝาดบ่สมัครเพิ่นน่ะสิเป็นปอบพุ่นน่ะมาเด้อหือเข้ากันคักพี่น้องตำกล้วยใส่ใบบักยมแซ่บบ่ได้กินโดนอีปูน้อย <coughs> สมัครมันฝาดอืมแซ่บอีปูน้อยกะหล่ำปีน้อยหนึ่ง <coughs> นี่รสเปรี้ยวตัดจักหน่อยพี่น้องฝาดแซ่บว่าแซ่บกินตำปีต้องกินหลายๆคนถ้าบ้านเฮากินตำกับผักขะแยงหน่อยพี่น้องแซ่บแต่ยายบุ๋มเป็นคนกินตำอันตำบักบักปีแล้วก็ตำบักกล้วยสิแหกคอจักหน่อย เพราะว่ายายบุ๋มกินรสฝาดบ่ค่อยเก่ง แต่ยายบุ๋มเป็นคนมักอันเนี้ยแซ่บเลยพี่น้องมาเด้อบักเขือขึ้นหน่อยก็สิเก็บหน่วยมันมากินใส่อยู่ดอกลืมมันมืดก่อนพี่น้องก็เลยบ่ได้เก็บใส่ซื่อๆกินหน่วยมันกลับแฮ่งแซ่บพี่น้องใบบักยมก็รสฝาดกล้วยก็รสฝาดแซ่บคือเก่าพี่น้องมาเด้อ ตำกล้วยตานี สดๆแซ่บๆ มันสดโพด มันก็เลยฝาดหลาย แซ่บพี่น้องแซ่บ ตำแต่อีปูหน่อย สามตัว อีปู อีปูหน่อย อืม บักเขือคืน หวดใส่จักหน่อย อืม ใบบักยมรสฝาด อืมมาพี่น้องแซ่บ อีปู โอ้ยส่วงคักพี่น้องส่วงคัก ที่ผมอยากกินมาโดนแล้วมันหาบักกล้วยบ่ได้ มันแล้งมันใหญ่บ่ทัน ไปพ้อสองหน่วยสามหน่วย อั่นตรงแหน่บ่ตรงแหน่พี่น้องมีน้อยน้อย สี่หน่วยห้าหน่วยได้ส่ำนี่พี่น้องมันหน่วยน้อยหลาย มันแล้ง อืม กะหล่ำ บ่เข้ากันเด้อพี่น้อง เบิ่งคือขึ้นเข้ากัน มาเด้อจ้ะกินนำกันแซ่บ ปุ่มใส่กันคักพี่น้องแซ่บคือเก่า อืม มาเด้อจ้ากินแซ่บๆนำกัน